เอา
เดี๋ยวให้มันกัดมือนะลูก
เดี๋ยวไปล้างมือก่อน
อันนี้วัวบาร์มันของเรานะคะ ตัวนี้ชื่อน้องรำทาน แต่ว่าเป็นเพศผู้ที่ฟอสตั้งให้ค่ะ อันนี้แม่เอด้าจะคลอดแล้วพรุ่งนี้ท้องใหญ่มากเลย ดูสิคะ อ่า นี่ นี่ แม่เอด้า ตัวนี้ชื่อมานาค่ะ เป็นเพศเมียวัยหนึ่งปี แต่ตัวใหญ่นะคะ เพราะว่าเป็นบรามันเลือดร้อย นี่ ส่วนตัวนั้น นี่ ตัวนี้ชื่ออิทิเลียมค่ะ ตัวนี้เป็นลูกซุปเปอร์เอ็กซ์ค่ะ ตัวนี้ ส่วนตัวนี้ ตรงนี้จะเป็นของฟางเราทำเองค่ะ นี่ บรรยากาศรอบสวน อันนี้ก็จะเป็นเล้าฟางอีกเล้าหนึ่ง นี่ จะเป็นอีกเล้าหนึ่ง ทั้งหมดจะเป็นมีสามเล้า เล้าฟางนะคะ นี่ แล้วเราจะพา พามาดูลูกกำลังมัมมัมกำลังมัมมัมนมเลย อย่างอร่อยอร่อย นี่ นี่กำลังกินนมเลย